ออวันนี้เราจะมา mix มเพลงด้วยโปรแกรม x 1 Pro นะครับคือ,อผมจะพูดเร็วๆเ,เลยนะครับโปรแกรมที่เราจะใช้กับมิ x เพลงวันนี้ก็คือ x 1 Pro 7.0เราทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ วันนี้ผมจะมาสอนมิกเพลงด้วยโปรแกรม A s อ0ซิ o นะครับแ70แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับก่อนอื่นผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับผมจะสอนมิกเพลงแบบง่ายๆรวดเร็วเลยนะครับเ,เพลงที่ใช้สาธิตในการรีมิกนะครับคือเพลง Sorry Sorry ครับนำเพลงนะครับลากวางลงไปที่ตรงโปรแกรมเลยครับ เส่แล้วก็ลองฟังดูนะครับอันนี้เป็นความเร็วเทมโป120นะครับที่เขาให้มาถ้าเป็นเทมโปความเร็วของเพลงก็คือกีิขวาที่ตรงนี้นครับเลือก Event Clip แล้วก็ย s e Tempo ครับก็คือจะเป็นเทมโปของเพลงของมันเอง ไปเราจะทําการปรับสปีดค,ความเร็วให้มันเร็วขึ้นนะครับผมจะพูดเร็วๆนะครับเพราะว่าดีโอนี้ลง YouTube ด้วย YouTube เขาให้เวลาน้อยมากเข้ามาที่ Insert นะครับ t e m p o key แล้วก็ปรับไปสักตามความเหมาะสมของเราครับผมขอปรับไปที่160นะครับความเร็ว60เราจะวางไว้ตรงไหนครับ ขอผมขอวางที่เริ่มเพลงเลยแล้วกันเรามาฟังโดูนะครับตอนนี้เราจะมาเพิ่มจังหวะของเพลงนะครับด้วยการเพิ่มลูปเข้าไปนี่ครับเป็นลูปที่ผมเตรียมเอาไว้ออทุกคนสามารถไปโหลดหลูปจังหวะเพลงได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปนะครับหรือเซิร์ช google ก็ได้ครับเยอะแยะไปหมด ผมจะใช้ลูบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดฟังก่อนนะครับอันนี้จังหวะที่ยังไม่ได้เพิ่มเร่งสป,ปีดนะคผมจะเอาลูปนี้เข้ามนนีกับเพลง Sorry Sorry อันนี้คือจังหวะคอมเม้นของลูปที่ยังไม่ได้มีอันนี้จังหวะของลูปที่ใส่ไปแล้วร้อยหกสิบนะครับ เมื่อเอามาลวมกับเพอง Copy Sorry ครับจะได้ดังนี้ครับเก็ทการ Copy วางหรือลากไปเรื่อยๆก็ได้ครับแต่อันนี้ลูกนี้ลากไม่ได้ จังหวะยังคมอมนนี้นะครับอาจจะต้องเพิ่มความเร็วอีกหน่อยคลนี้เราก็ได้เพลงรีมิกซ์ง่ายๆด้วยของตัวเองครับ